สวัสดีจ้า ยายไก่จะพามารับชม บรรยากาศหลังฝนตกค่ะทุกคน ของขายก็หลายหลาย โอ้ย ฝนตกขายของบ่ได้ค่ะ ฝนตกขายของบ่ได้เลย แม่ค้าทางรถไฟเงียบคัก ดูมาหาซื้อเครื่องไปทำส้มตำก่อน พ่อค้าขายดีไหมคะ
เรื่อยๆครับ
ขายดีไหม มาแวะซื้อมะเขือเทศหน่อยไปตำส้มตำกิน มะเขือเทศงามเนาะ สะออนมะเขือเทศเนาะ งามงาม มะเขือเทศ เอามะละกอหน่อยนึง มะละกอลูกหนึ่งลูกเล็กๆ
ไอ้แหววมากอมาลูกหนึ่ง
ไม่ต้องลูกใหญ่เด้อ ลูกเล็กค่ะ
ไม่ต้องใหญ่
ไม่ต้องใหญ่ เอาลูกเล็ก
ย่านไม่ต้องใหญ่ย่าน
ไปใหญ่เกิน
มีสายนี้ ไม่ใหญ่พอดี
ลูกเล็กกว่านี้ก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่15 บาท
ไม่แพงด้วยนะ 15 บาทเอง อ่ะ มาซื้อเครื่องส้มตำมะละกอเนาะ
บอก
15 บาทเองนะ ไม่แพง ไม่แพง ถ้าเดินเที่ยว โอ้ย เขาพักกันจังแมนหลาย พักหลายหลายค่ะ ถ้าเดินเที่ยวตลาดจ้า ซื้อผัก เดี๋ยววนไปด้านนี้หน่อย อันนี้คือทางรถไฟค่ะ ทางรถไฟ ปกติทางรถไฟจะขายของดีเด้อ มื้อนี้ฝนตกค่ะ มื้อนี้ฝนตก มื้อนี้ฝนตก มาชมบรรยากาศทางรถไฟค่ะ แม่ค้าขายของทางรถไฟหลายหลาย มาซื้อผักค่ะทุกคน มาซื้อผักไปเฮ็ดกับข้าว เอาผักอิหยังดีเนาะ ไปเฮ็ดกับข้าวกิน ใบยะนางก็มี มีทุกอย่าง มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่าง ตลาดทางรถไฟขายดีมาก มีผักทุกอย่างค่ะมีผักทุกอย่างไว้ขนุนก็มีนี่ขนุน ขนุนนี่ก็จังแม่นงามคัก ไปต้มซุปเนาะขนุนเนาะ คือจิแซ่บ ต้มขนุนซุปค่ะทุกคน
470
เป็นตะกินเนาะ ผักก็จังแม่นหลายอย่างหลายแนว มาแวะซื้อเครื่องส้มตำค่ะทุกคน
น้อย
ไปทำส้มตำดีไหมมื้อกลางวันนี้
อันนี้มีดงเล็กแล้ว ยายบอกดงใหญ่ไม่เอาแล้วมันไม่สวย
มื้อกลางวันนี้ไปตำส้มตำกินดีไหมคะเข้ากับบรรยากาศ ฝนตก ตลาดผักค่ะนี่คือตลาดผักทางรถไฟ มีของขายทุกอย่างอันนี้ก็ใบบัวบก ใบบัวบกนะคะนี่ใบบัวบก ผักมีทุกอย่างค่ะผักมีทุกอย่าง อันนี้ของมอญค่ะของมอญ นี่เป็นของมอญนะคะ เป็นถั่วมอญกระเทียมมอญหอมมอญนี่คือถั่วมอญค่ะถั่วมอญถั่วมอญพม่าค่ะ นี่ก็ใบพลูเด้อ สิให้เบิ่งปลาร้ามอญ นี่ปลาร้ามอญเด้อนี่
ไปกินเลยจ้ะ
ปลาร้ามอญเด้ออันนี้ปลาร้าคนไทยอยู่ทางไหนบุอยู่ประเทศทางไหนบุ <laughs> ปลาร้าคนไทยปลากระดีอยู่ทางใดดูนี่อันนี้ปลาร้ามอญค่ะ ให้เบิ่งปลาร้ามอญเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ ปลาร้ามอญปลาแดกมอญ
ทำไมผัวเธออยู่ซาอุหรือไงไม่เคยเห็น
<laughs> อันนี้ก็ใบพลูนี่เคยเห็นบ่ใบพลู
แกอยู่ซาอุเหรอ
บ่ <laughs> อันนี้ถั่วมอญนี่ถั่วมอญ เขามักสิไปย้ำกินนะถั่วมอญเนาะ บ่เคยเห็นเนาะถั่วมอญ ทุเรียนขายดีคักเนาะทุเรียนเนาะ ทุเรียนขายดีโอ้ยว่าจะถูกหวยสักหน่อยไม่ได้กินทุเรียนเลยซื้อ61
เอาตังค์ที่ซื้อหวยมาซื้อทุเรียนกิน
ซื้อ 61ไปซื้อ61ไปออก60นี่ทุเรียนก็น่ากินน่ากินเนาะโอ้ยหวยก็ไม่ถูกสร้างว่าเนาะ
เราซื้อหวย
เศร้าซื้อเนาะ
มาซื้อทุเรียนกิน
แมน ทุเรียนก็น่ากิน อันนี้ก็ร้านน้ำส้มเด้อค่ะพี่น้องจ๋าร้านน้ำส้มค่ะ อันนี้ร้านขายของโอ้ยตลาดมหาชัยคันฝนบ่ตกก็ขายดีเด้อพี่น้อง ขายดีขายดี อันนี้มันฝนตกซื่อดอกค่ะ อันนี้ร้านเสื้อผ้าเด้อร้านเสื้อผ้าอันนี้ก็ร้านผักค่ะ อันนี้ก็ร้านผักร้านผักร้านนี้ขายดี ร้านผักร้านนี้เพิ่นก็ขายบ่แพงดอก ร้านผักร้านนี้เพิ่นขายบ่แพงดอกค่ะมีทุกอย่างค่ะตลาดมหาชัยเฮามีทุกอย่างขายดีนี่บ่ได้เดินไปทางไอ้ทางรถไฟในรางเด้อค่ะโอ้ยในรางรถไฟคนจังแม่นมันหลายหลายคักอีหลี นี่จะเดินไปจ่ายค่าของเขาก่อนค่ะพี่น้อง เดินไปจ่ายค่าถั่วงอก จ่ายค่าใบแมงลักไป จะพาไปเดินเที่ยว ร้านเส้นก๋วยเตี๋ยว มีทุกอย่างร้านเส้นก๋วยเตี๋ยวชื่อ ร้านตะแมวค่ะขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าค่ะทุกคน มีทุกอย่าง ขายดีมีทุกอย่างมีสารพัดค่ะ อันนี้ก็มาเดินชมตลาด ท้ายตลาดค่ะอุ้ยดอกไม้งามงาม ดอกทองอุไร อันนี้ก็อาหารตามสั่งค่ะร้านนี้ก็ขายดีนะขายดีขายดี ยายไก่ก็มาแวะกินข้าวร้านนี้ประจำ เนี่ยร้านเส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อนี่ร้านเส้นก๋วยเตี๋ยว มีทุกอย่างค่ะร้านใหญ่ พ่อค้าร้านใหญ่ ถั่วงอก5 โล
25
ถั่วงอก5 โลก่อน แล้วก็
ตังทอนก่อน
เอาชูรส1 โล
60
ชูรส1 โล ปุ๊บ ไปละ แวะไปซื้อข้าวให้ป้าแกะหน่อย เขาขายป่ะขาย เนาะ ซื้อข้าว
มีเดียใส่ใส่ไปได้
ซื้อข้าวหน่อยค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่สามก้อนนะ
หอมมะลิ3
ข้าวไรซ์เบอร์รี่3ข้าวหอม1
ไลบ์เบอรี่3
หอม1
หอม1ไลท์3
มาแวะชมตลาดค่ะมาซื้อข้าวนี่ร้านข้าวนะคะร้านข้าวขายดี ข้าวสวยข้าวหอมมะลิเนาะ
นี่ป้าเอาข้าวกล้อง
กี่บาทอะ
3 ถ้วย
มีค่ะ 29ค่ะ
เอาแบงค์ร้อยเอาแบงค์ร้อยไปแบงค์20นะ
ข้าวกล้อง 3 นะคะ 29
แล้วลูกชายป้ากลับมากินข้าวกล้องแทน มันไม่ชอบกินข้าวแดง